ไปเผาเหยียบเผาเหยียบเผากลับเร็ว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 มันถล่มกันแล้ว กลับแล้วเด้อครับกลับแล้ว พ่อเฮาหันหลังบึ้ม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 เลยไหม เป็นไงกูอยู่
อ๋อ
ตื่นวะ
กะ มันเพิ่งอยู่กระตื้น แต่ก็ได้ยินบึ้มบึ้มโป่งปังโป่งปังเออ
เอา ไป หันหัวรถได้กลับเลยเนาะ
เออ ตรงถ่าย
ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้เรามารับ ของบริจาคจากทางวัดบ้านช้างเผือกหัวฝายครับผม
เมื่อวานอะไรสวดอยู่
เรามาเอาพวกเป็นพวกนี่ครับผมผู้ช่วยทุงกำลังเอาลงมาครับผู้ช่วยทุงลงมาขอบพระคุณ
ทำไมแต่งตัวอย่างนี้
เจ้าวาดครับผม เป็นหมอนครับผม ไปให้ผู้อพยพ ถึงมา
นั่น
ตั้งใจบอก
ครับ นี่ก็เป็นหมอนครับผม
ว่าของอำเภอไปแล้วล่ะของนี่มือนี่เพิ่นก็มาเอาอีกเรื่องของท่านฝาก
นั่นครับ
ว่านเจ้าอำเภอ โอ้ได้น้ำไปที่ตอนนี้ มันน่ะ
อ้าว
ว่าหันเฮา
ขยะเต็มรถเลย สวัสดีครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
คุณพี่นกครับแล้วก็
เฮาเอา
เสียอาร์ตครับผม
นี่บ่ใส่รถคันนี้บ่
เสียอาร์ตน้ำมาบริจาคครับผม
เราเอาของนี่ลงเราเอาน้ำเข้าข้างในดีไหม
ครับเดี๋ยวเอาขยะทิ้งก่อน ครับผม
โอเค
ขอบพระคุณมีอะไรบ้างมีน้ำครับผม
เสื้อผ้า
เสื้อผ้า
เสื้อผ้าดีๆทั้งนั้นได้ไหนมีอีกอยู่เด้
ครับผม
เดี๋ยวพี่เอาไปแค่นี้ก่อนเผื่อมันได้
ครับผมมีน้ำมีเสื้อผ้าครับผม
ไปหลายหม่อง
ครับผม แบ่งกันไปหลายจุด
สวัสดีค่ะ
เจ้าวาดขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
ถือ <laughs> ถ่ายให้หน่อย
เอาคนน้ำ
เอาหลวงพี่ก็ไทยหันละเป็นยัง
ให้เพิ่นเอา
ผู้หนึ่งยืนหันผู้หนึ่งเคียง
ให้เพิ่นเนี่ย
ขยะไม่ยากไหม
ไทยทั้งไหน
เอาลงสักวัน
ไทยแล้วบ่นี่เปิดแล้วบ่นี่
ขยะวัดเลย
บ่ได้ไปน้ำดอกไปน้ำอยู่
เปิดไปนี่
เปิดแล้วครับ
ฝากทำบุญไป
ไปกวดเขาก็มีเรื่องแบบ
เนาะขยะลงก่อน
เพื่อวันก็เลยเดี๋ยวใช่
ถุงขยะมันจะเปียกน้ำมันเนาะ
เขาเอาถุงมาถุงดำมาเบิดเลยไปหั่นถุงให้เบิดแล้ว
เดี๋ยวหลวงพี่ให้ถุงหนึงครับหลวงพี่ เดี๋ยวใส่เบิดแล้ว
ไปเดี๋ยวเอาถุงดำมาให้ใช่เลย
หมอน ห้าฝนตกเปียก
ทั้งไปฮอด บ้านทั้งไปคิดเลยไหม
เออจะไปอีกไหม อ๋อ อพยพไปเรื่อย
อันนี้ขาย
ครับผม
อันนี้ขายนะ
นี่ไอ้เมียนซีมอยู่มันซีมมันเอาออก
อัน
อันนี้ขายนะอันนี้หวานฉ่ำว่าที่ส่งไปต่างจังหวัดมันส่งบ่ได้มันสุกแห้ง
เอาออกแล้วซีมเอา นี่ อัน
บ่พ่วงละโลพอดีจริง
ขายจังไดค่ะ
แมนพวกละโลปีเฮ็ดไว้ไม่มันมีเขียวเขียวนี่มันไม่หวานนะเขียวเขียวนี่ไม่หวาน
ขาย ขายจังไดค่ะอันนี้
อันนี้โลละ 180ค่ะซีมังกรหวาน
ซีมมา
ปุ้มละโลบอกค่ะ
ผลผลิต
แมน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 
จากสวน
อุ้มละโลขายด้วยบริจาคด้วย
นี่ครับผลผลิตจากสวนพี่นก
แต่หน่วยเขียวเขียวยังไม่หวานเด้อหน่วยเขียวเขียวอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำขึ้นครับผม
มันบ่ได้เป็นทรงระยองหรอก
ยืนเอ้นี่ส่งกันขึ้นนี่เลย เดี๋ยวส่งชุดหลังชุดนี้มันหวานฉ่ำแล้วมันส่งไม่ได้
ผู้ช่วยทำการ ผู้ช่วยไปนั่งบนนี่ไป
อัน
มื้อนี้ผมติดประชุมครับ
ขายไปน้ำกินไปน้ำหวานบ่
หวานด้วยค่ะ
หวานเลย
มันขอไทยน่ะ
มื้อนี้ติดประชุมไหม
2 โล 350มันอยากแตกแน่บ่ได้พอ
ไม่ได้ไปนำหรอ
แต่ว่าแสบรสชาติ
ไปตั้งแต่ตี 3เลย
มันส่งไปไม่ได้หรอกเนี่ยมันสุกแล้ว มันถึงบ่หอดเพิ่น มันนี่มันต้องกินเลยเนาะ
กัน
ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ
ไปนั้นกันแม่นบ่
ค่ะ
นกเนาะ
ไม่หน่อยก็หลาย
บริจาคน้ำ
ส่วนมากไม่เป็นเด็กหน่อยก็ผู้เฒ่าแหละ
ค่ะ เสียอาร์ตคาแคร์ค่ะ
ว่าผู้ใหญ่ เขาอยู่ในบ้าน
แล้วก็พี่นกนะคะ
เขาดูแลบ้าน
มีอินทผลัมน้ำด้วยค่ะนี่ หวานหวานค่ะกินแล้ว คุณภาพ
คนตก
มีน้ำมีเสื้อผ้าด้วยนะคะนี่ ให้กิจการเพิ่นเจริญรุ่งเรืองเด้อค่ะ
ว่าจะว่าผู้ชายส่งไปเองมัน
ผมติดประชุมไหม ก็สิว่า
อยากไปน้ำอยู่มันยาก
ติดประชุมผมไปนำ
เดี๋ยวง่ายเลยพี่มันส่งแล้ว
เดี๋ยวหลังเสียผาหลายเว้ยเสียหลังถ้าได้ไปหมออื่นไปเสียเก็บมาอีก
ครับผม
บ่แม่นเสียผาบ่นุ่งได้มันหลายไหม
ค่ะ
ที่เบิ่งสองคนสองตู้ ใส่บ่เหมือนเนาะ เดี๋ยวพาเด็กหน่อยก็มีของมันนี่บ้านเก็บมาอีก ไปใช้ก่อนนี่
นุ่มลงนะ มันกลัว
กาบเชิง
เรื่อง
มันปวดซุ้มหมูเอาไปเมื่อเช้าแล้ว มาแต่ชลบุรี โทรหากันที่เช้า กำลังลงของ หลายทาง
แต่ว่าหน่วยใหญ่ดีดี
หวาน
หวานไหมค่ะ
เบิดอำเภอเนาะ
แต่คนหน้า
มันใช้เยอะได้น้
ต้องครบรอบ หลาย
ำนี่จำเป็นที่สุดขาดไม่ได้
ไปท่องตัวไปเลียด แดนของ ท่องไปเป็นผู้ประสบภัยเลยเหมือน
เออพี่น้องลูกหลานทางบ้านกวดพระท่านไหนโทรไปถามข่าวอยู่เป็นจังไดบุ
ทางไหน
หลานทางบ้านกวด
เกิดทั้งวันเนี่ย
ค่ะอันนี้เป็น กล่องเสื้อผ้าค่ะ ค่ะโมทนาบุญน้ำเด้อค่ะเด้อ
จ้าฝากให้เด้อบ้านนี้
ครับผม
บ่ได้ไปนำ
ค่ะ
ฝากค่ะ
ค่ะ ก็จะเป็นสะพานบุญไปให้ค่ะ
อนุโมทนาบุญน้ำสุคน
ค่ะอันนี้หนูเอาโล่หนึ่ง
โอเคคือบ่มีถุงละบาท
ว่าเป็นหยังค่ะ
ยกเลยเนาะ
ยกเลย
แล้วอันนี้แก๊บแก๊บนะ
เอามื้อนี้น้ำมื้อนี้มันบ่แม่นล้นเด้
เด็กหน่อยบ่มา
ว่ามันสุกเก็บออก
เด็กหน่อยบ่มาแล้วหมูโตบัดขากลับ
นั่งหลังบ่
นั่งหลังฝนตกมันเปียกมาเลย เอาครับผม เดี๋ยวจะเดินทางไป รับของที่จุด อื่นอีกต่อไปครับผม
บาทมุญติบาทเอ้าทำไมโทรมาค่ำแล้วพะนะ เออ
แล้วว่าโดนแล้วยางบ่ดีแล้วบ่กล้าขี่แล้วว่า
บ่แม่นตุกข่อยเว้าเรื่องสิไปซื้อของ บาทแล้วว่าคันโทรมาตะเวนคนนั้นก็สิได้พากันไปหาซื้อ
เป็น ผ้าห่มเป็น ผ้าขนหนู
เออนี่
ปลาเต็มโตปลา
อันเขาสารนี่เฮ็ดจังได
สงสาร
สารใส่ถุง
ดำถุงเป็ดกับถุงปุ๋ย
เอาใส่ถุงปุ๋ยแล้วก็ใส่ถุงดำ
ครับผมย่านฝนนี่มันหนาฝน
ก็ย่านฝนละเดียว
มันนั่นก็ฝนเปียก ทางเมื่อวาน หอดเฮี้ยนเมื่อวาน โอ้ยตาย ว่าถอดมันสีเขาเลิก จัง
เอาขอนบ่ ที่ยันออก
เล็ดเหรอ
เดี๋ยว
เราจะเอาของไปบริจาคผู้ประสบภัยครับยาง รั่วครับ
ยางหัว
นี่ครับแล้วมาหาเสียต้าครับ
เออมารับน้ำไปแน่ซอยยักษ์
ให้เสียต้า การให้โอ้เหยียบหินครับลงหลุม ตั้งอัด
ไปตลาดที่จ้าพักรถไปค่ะใจซื้อมาก
แถมให้ตื้มให้เพิ่นไปซอยกันร่วมด้วยทำบุญน้ำกันครับผม
จ้าดีจ้าขอบคุณ
อาหารชุดนี้จะ เข้าไปลึก
พี่ได้จ้า
มัน
มาสม
เข้านะมันเดี๋ยวทหารมันเขาออกมาเอา เอา
ได้บ่บัด
อัดเลย เอ็นนะ ยังหลอก
นี่นั่นหลอกบ่
เสียกล็อกเอาไปครับ let's go
นี่เฮาอยู่
สุรินทร์ นี่ครับผมซื้อน้ำมันไปให้ชุดชรบข้างในครับผมไม่มีน้ำมันใส่มอไซค์ครับผม นี่ กำลังซื้อครับผมจะเอาไปลงเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุดครับผม
ก็รอดเขาอะตาทำไม
นี่มาจุดแรกครับแบ่งลงจุดแรก แบ่งลงจุดแรก
เยี่ยมมุมวันนี่บ่ลงเพิ่น
ไปทีละจุดทีละจุดครับเป็นจุดย่อยที่อยู่ข้างนอกไม่ได้อยู่ในจุดใน พอเสร็จจากนี้เราต้องเข้าไปจุดในอีกจุดหนึ่ง อัดไปเลย เห็นว่าคนกันหลายอยู่ที่นี่
มาซื้อบ่ได้ไหมล่ะ
แมนอยู่ข้างในมันออกมาซื้อบ่ได้อยู่นี่เขายังไปเอาอยู่อพยพไงได้แมน เรื่องดีๆ ชุดนี้จะเอาไปแนวหน้า อันนี้จะเป็นน้ำมัน เพื่อนอีก
แต่ว่าลงมา
ซอยจัด
ยัง
น้ำมันเป็นสิ้นแล้วนี่
ซื้อทั้งยังเลย
ตัวนั้นยังไม่ได้ซื้อน้ำมันใส่ตัวนี้ซื้อใส่แล้วนี่ เขาก็จะไปย้ายน้ำแล้วบังเกอร์บังเกอร์บังเกอร์นะ
มันออกมาแต่ตอนนี้ยังออกมาได้เลยตอนนี้กันน้ำหนักเลย
ยกขึ้นยกขึ้น
เพื่อหาจะได้กะเขาจะได้น้ำมันเติมมาสินะ
นั่นแหละ
มอเตอร์ไซค์
เป็นสิ้นเด้อ ซื้อมาเลยนี่ เป็นสิ้นนี่ เอาไป นี่เป็นซินครับ นี่ครับอัดน้ำมันเข้าไปอีกครับเบนซินครับ อัดอีก2ถังใหญ่ครับ เลี้ยวซ้ายมองรถทหารมานั่นละ เต็มรถเลยมันไปหา
ถ้าบ่อยที่ผ่าน
จะไป
เจ้าอยู่ปกติเลย ชีวิตปกติ
เขาอยู่ใส่ทางจากใต้แดนไปได้บอกเขากระดับเขาสิไหล
อย่าบอก เขาห้ามบอกพิกัด
จะเขาอ่านว่าอะไร
ซอยทำเงิน
หาปอดเซียวสู เอาดีหาปอดเซียวสูคุณ
มาน้ำมัน
นั่นน่ะ สถานที่อพยพเนี่ย ไม่บอกว่าที่ไหน แล้วแต่ทหารสิภาพไปล่ะครับผม
พาไปจอดตามทุ่ง ไปจอดตามทุ่งพาไป
2 กิโลหอดได้นี่ตามเมืองท่มเนี่ย
ไปพระธาตุไหม มันจะท่าหนีไปไหม
คุณยุ้ยเสียงหยังคนหนึ่ง
บ้านเฮารถที่8รถ
พี่กิ้งถ่ายรูปให้หัวหน้าเนี่ยเหมาะน้องไปน้องไปน้อง เอาลงก่อนก็ได้ครับเดี๋ยวผมโทรประสานให้เขาลงรถกู้ชีพ
มันไปแจกในมาเกิดให้เลยบ่
เออ
น้องพี่ตั้ม
เดี๋ยวเอาไปลง
โต้ก็ส่งผ้าเขาไปสิ
เอาไปแจกบังเกิดรถกันเลยมั้ง
คันเราไม่ให้ท่านถ้าเขาสะดวก
ไปน้ำยางไปน้ำ ไป เป็นขั้วอยู่นี่ อาหารสด ไก่ พุ่นละไก่พุ่นไปเอาน้ำก็น้ำมันไปพุ่นละ ผู้ใหญ่บ้านน้ำมันเด็กไปเจ้ารับผิดชอบไปเลย
เอาอันนี้ก็ได้เชี่ยว
เฮ้ยเบนซิน
เพราะเดี๋ยวส่อง เอาจับที่ฝุ่นนี่ที่ฝุ่นก็มีเลย
อยู่ไหน บ้านหน่อย บ้านหน่อยก็จะเอาไปย้อนลง
ให้กันละหน่อย
กันละหน่อยแมน
เดี๋ยวตัวนี้ไปแบ่ง
ตัวนี้พี่เขียวไอพี่เหมียวเราบอกว่าลงนี่ จุดแมนจุดใหญ่2 จุดแล้วที่เหลือก็ย้ายไป ก็เลยเขาใส่ถังหน่อยมาให้พอดีกับสิไปย้ายไป จุดละถังละแบ่งกันเติมเอา พุละลิตรพุละ
นั่นแหละ
มันได้มาสำนัน หาฉุกเฉินเสร็จมอไซค์ขี่ออกไปเลย
หมดแล้วหลายหมื่น3-4 หมื่นหมดแล้ว
เฮ้ยหมานปะปลาไหม
หมาน
ปูสวัสดีครับ พูดได้นั่งข้างใน
แม่ครัว
เฮ้ย ให้นอนน้ำแหน่จะขึ้น ยาวดีครับ งานบักบดมึงเห็นหรือไม่
สวัสดีครับ มาหยัง
เอาเนี่ยเอามาให้กิน
จ้าขอบคุณหลายๆค่ะ
เออ
สวัสดีค่ะ
โทรหามันไป
สวัสดีจ้า
หาโทรหาสุพจน์ไป
ยุ่งก็ไรแล้ว
ทุกคนกันอยู่คนละ
แม่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ
ค่ะ
จ้า
ส่งมาให้สุพจน์ ไอ้ไหนกูอยู่นี่ละมองนอน
นี่แหละผู้หญิงหนึ่งเดียวก็เห็นกับเขาคอย
แม่ครัว
แม่ครัวกุ้งคอยครับ
แม่ครัวคนเดียวอะไรสิ
ผู้หญิงหนึ่งเดียวเห็นกับเขาอยู่ไหนกินที่นี่
ในจุดนี้นะ จุดนี้
ท่วมมั้ยนี่
แม่ครัวแม่ทัพ
มมีเนาะ
กระบอกขอเต้นมาคุ้มว่าอันนั้นเทวา ท่วมเทวา
เรื่องจากของเด้ออยู่ข้างใน
ต้องมาจากฝุ่นนะ
แมนว่าจะพูดเหรอมาจุด อันเมืองหรือกับว่าพี่ รถจอดไว้พุ่นแล้วคันหนึ่งอยู่เมือง
มาน้ำกัน
มาหลายคนเลยบ่
ฮะ
มาหลายคน
มาจะซ้ำนี่จะมาสองรถ
เองน้ำมา
น้ำมันน้ำมาอยู่พุ่น
น้ำพัดมาอะไร
โอ้ยเก่งมากประท่าน
น้ำมันถอดขึ้นมัน
ไปเมืองมันบ่มีน้ำมัน
มอไซค์ไหม
ไปเติมไป
มันไปถึงไหนแล้ว
ไปยัง
เดี๋ยว
มาดนแล้ว
ไม่มันเอาเงินถอยอยู่
ไปขนมาอีก
ไปเติมมันเป็นอะไรก็ได้มันจะไปอยู่
ให้แน่ บ้านกันบ้าน
จุดมาจุดที่สี่จุดที่ห้าหรอ
สาธารณประโยชน์ ดีดีเลย
เอาถุงใหญ่เลยเดี๋ยวมันสิเหลืออยู่สองจุดมันหมดละเดี๋ยว
มีเหลือสองถุง
มีอยู่ได้อีก
สองถุงสองหม่องบ่
แม่มีเหลือสองถุง
แม่เอาลงโหลดเอา
เหลือสองถุงเจ๊นั่นละ
เอาใส่กระมังละ
เอาน้ำล้าง
ยากกับบ่มีแล้วเนาะ
นี่แหละยาคิดว่าให้เอามาบ้านนั่นละนี่เดี๋ยวขันนี่ข้างหลังนี่
ยังกระใส่กับสอง
นี่ขันนี่ไงขันนี่นั่นละ
อันนี้ก็ได้
ไปหากระปุกไปเอา
เอา เจ้าของยาเพิ่นจะได้
จะได้เข้าใจ
ดีมีแห้ง
โอ้
หลานนะ
ของคลินิก
นี่ ถือแน่เอา
เอาไปบ้าน
เอา
นี่มาถือทั้งหมดมาเอา ตั้งเพื่อนมาเขาน้ำเอา
แกงมันนึงมาหุ้งมา โอ้แบงเครื่องกระไรที่ว่า พูดละน้อยพูดละสี่ ก็เอาลงเลยตัว
บ่อยู่เพิ่นก็
บ่หลายกับนี่โอ้โห
เอาบักแตง กับบัก
พอดีพอดีเอาขึ้นให้ นี่เอาลงนี้ เอาหุ้งมา เอาแล้วต้นมีวะ ว่ากินไปแล้วดิ
จากแล้วมันบ่มีหยังมีแต่ไข่มาไข่มา
เอาน้ำมันบ่
ฮะ
เจ้าลั่นน้ำมันพี่เหมียว
เอาหมกหุ้งนี่แหละ
เอาลงไป
ยังครับ
น้ำมัน
น้ำมัน
มอไซค์นี่แหละ
แม่ต้องเขาฝากมาให้
แบ่งบ้านกันใส่
ว่าน้ำมันพ่อ น้ำมันไม่ก็ตั้งไว้น้ำมันรถดอก
เออมาเติมเบิ่งน้ำมัน101เป็นจังได
เขาเติมมีเปลี่ยนหาไหม
โอ้ย ก็บอกซื้ออีเปลี่ยนหามาสิ
เนาะรับเหมือนเดี๋ยวถ่ายรูปกันเดี๋ยวลงนะ
E85
เอาบังเน่าจาก เรียกไปลอยเอ็ดบ่
เอา
ไปเอาอยู่หลังบ้านนะ
ที่ห้องกลับมาอยู่บอกเพิ่มไปได้อยู่
ที่โฮมอยู่พุ่นแหละ
อ่ะที่ร้านมารับของก่อนเอา สไปประตูสไปเลย
มันเศร้ายิ่งกันเหรอที่
หนึ่ง
โอ้ยยิงกำลังเศร้าหันยิงมันนี้ยิงยาว
F16 หยอดไปแล้วมันก็เลยเศร้า
ต้องเจ้าเนี่ย
เครื่องบินมาแล้วบ่มาแล้ว
มาเลยครับมา
มาแล้วจังเศร้า
อันนี้มันเงียบไปเลย
ตาก็ยิงหามือว่ามีมือนี่
เบิดเลยเบิดเลยลงเบิดเลยเบิดเลยย่า
นี่นักแห้ง
เหลือหลายบ่
อีกมองนึง
บ่ต้องหลายพ่อได้กินอยู่พระราอยู่นี่ก็ได้
เออเอาว่า
พระรานะ
อบตว่าพ่อกับพ่อตัว
บ่บนนี้บ่ควงบ่ลูก
มันไปทางมีเขา
ไปครัวใต้มานี่ไปครัวทางพุ่นกับไปใต้เออยังดีอยู่มันบ่
ขอบคุณครับขอบคุณครับทุกคนขอบคุณครับให้ร่ำๆรวยๆหากินได้มันๆเฮ็ดหยังก็ได้
พูดในหลาย
ไปอยู่ขนาด101นะครับเนี่ยได้มาซอยอยู่สุรินทร์เฮาช่องจอมขอบคุณเพิ่นหลายๆครับที่คิดเห็นครับผม
ไปครับไปต่อครับผม
ครับปลอดภัย
ครับเดี๋ยวผมพาไปข้างในศูนย์บังเกอร์ครับ ใจเอ๋ หายเลย โอ้ยบ่ฮ้อนบ่เอาเลยฮ้อนเอา
ฮอดเอาจะได้เปิดตู้นี่อยู่
นี่ครับโอ้ฝนตกจะบ่ท่วมดินี่ อย่าว่านอนมันสิแหม เตียงตัวนี้ยังมีเตียงอยู่นี่นี่โอ้ฝนตกแห้งๆนี่วงเปียกตัวนี้เอาสู้ๆไปก่อน ไปครับผมโอ้ย อันนี้ยาแบ่งกันไป แบ่งกันนั่นทีละยา มีมาหน่อย
รางวัลที่สองรางวัลที่
ครับผมขอบคุณครับใส่เลขตัวไหนเขาถามอยู่นั่น
ยังบ่
ได้ยังเลขได้ยัง
จักเทียนึง
เอาตัวไหนก็ถือดิ
เดี๋ยวนะหอยของว่านั่นน่ะ
ไปครับผมมอบจุดสุดท้ายแล้วก็จะกลับครับผมจะทำการกลับแล้วนะครับผม กลับ101ไป ขึ้นรถครับผม ไปแล้ว กลับแล้วครับ
โชคดีโชคดีโชคดี
กลับแล้วกลับแล้ว
การเดี๋ยวไปเยี่ยม หมดสงครามแล้ว
ไปครับผม
ใส่หม้องก่อนจะไปใส่
เฮ้ยแม่
กำลังหัดยาง
น้ำนะ หมูเขาอยู่น้ำอยู่เด้อ
ไปเอาไปหากินเขาไปวะ เฮ้ยแม่ต้มไก่กินก่อนนะ ไม่ได้กินหรอกต้มไก่กำลังสีแซ่บสีสุกที่บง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 ตรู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 ดิ ห้ามออกจากพื้นที่ไปเลยแล้วเลยผู้ซอยท่งมาได้กับเพื่อนจ่อย ไปครับผมกลับบ้าน
บ้าน
ไปเผาเหยียบเผาเหยียบเผากลับเร็ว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 มันถล่มกันแล้ว กลับแล้วเด้อครับกลับแล้ว พ่อเฮาหันหลังบึ้ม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 เลยไหม เป็นไงกูอยู่ ตื่นวะ
กา เพื่อนอยู่เขาตื่น แต่ก็ได้ยินบึ้มบึ้มโป่งปังโป่งปังเลย
ไปหันหัวรถได้กลับเลยเนาะ
ตุ่มมันเสียง
ไทย